กรณีศึกษาที่ 5 วัดป่านานาชาติ และวัดป่าสุนันทวนาราม วัดป่านานาชาติ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันคือพระอาจารย์เฮนนิ่งเกวลี และวัดป่าสุนันทวนาราม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันคือ พระอาจารย์มิสุโอะ คาเวสโก วัดป่าทั้งสองแห่งนี้เป็นวัดสาขาของวัดหนองป่าพง ที่หลวงปู่ชาสุภัทโท เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ซึ่งเน้นการปฏิบัติ สมถวิปัสสนา และดำเนินวิถีบรรพชิต ตามพระธรรมวินัยอยู่อย่างเรียบง่าย มีสังฆะที่พร้อมเพรียงและสม่ำเสมอ ผู้นำทางจิตวิญญาณทั้งในอดีตและปัจจุบัน เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน ซึ่งผู้นำทุกท่านมีความเชื่อความศรัทธา และปฏิปทาตามรอยบาทพระบรมศาสดา เป็นพื้นฐานความศักดิ์สิทธิ์ที่มั่นคง รูปภาพมีพระภิกษุนั่งขัดสมาธิ ปักกฎในป่า ท่านนั่งบนเสื่อผืนเล็กๆ มีบาตรและย่าม วางอยู่ด้านขวา บนพื้นเต็มไปด้วยใบไม้แห้ง ด้านซ้ายของภาพมีโคนต้นไทรใหญ่หนึ่งต้น รูปภายในอุโบสถ ก่ออิฐฉาบปูนแบบเรียบง่าย มีพระประธานปรางขัดสมาธิองค์ใหญ่ขนาด2 เท่าของบุคคลทั่วไป มีก้อนหินใหญ่ด้านซ้ายและด้านขวา ฝั่งละ2ก้อน ตั้งอยู่ด้านหน้าพระประธาน ก้อนหนึ่งวางแนวตั้ง อีกก้อนวางแนวนอน ในกรณีวัดป่าทั้งสองแห่งนี้ จากการเข้าสำรวจพบว่า พื้นที่ทั้งในส่วนที่เป็นธรรมชาติ และที่ประกอบกิจกรรม มีบรรยากาศของความศักดิ์สิทธิ์ครอบคลุมอยู่ทั้งหมด จากการวิเคราะห์ สันนิษฐานว่าน่าจะมีสาเหตุมาจากลักษณะทางกายภาพ ที่แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองลักษณะ คือ วัด และป่านั่นเอง วัดเป็นพื้นที่ประกอบศาสนกิจ ซึ่งในที่นี้หมายถึง อุโบสถ กุฏิสงฆ์ และรวมถึงพื้นที่อาคารต่างๆ เพื่อรองรับกิจกรรมทางศาสนกิจ อันได้แก่ ศาลาธรรม โรงครัว ลานธรรม เป็นต้น ทั้งหมดทั้งหลายนี้ได้ถือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากการประกอบกิจในทุกด้านของวัดป่า ผู้ปฏิบัติจะต้องกระทำโดยมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ในทุกเวลาตามหลักของสมถกรรมฐาน หรืออานาปานสติ การประกอบกิจต่างๆอย่างมีสตินั้น จะผ่านออกมาทางรูปแบบกิจกรรม และอากัปกิริยา จะผ่านออกมาทางรูปแบบกิจกรรม และอากัปกิริยา ในทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน นั่ง ยืน นอน สวดมนต์ หรือการกวาดเรือน ก็ถือเป็นการปฏิบัติธรรมทุกช่วงเวลา ดังนั้น ทุกพื้นที่ที่กล่าวมา ในความหมายของวัดนี้ จึงถือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพื้นที่ธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์ พลังจากธรรมชาติได้ส่งผลต่อเราโดยตรง ทั้งการรับรู้ทางกายภาพและทางด้านจิตใจ ป่าเป็นพื้นที่ธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์ พลังจากธรรมชาติได้ส่งผลต่อเราโดยตรง ทั้งการรับรู้ทางด้านกายภาพและทางด้านจิตใจ ป่าไม่มีเจตนาของมนุษย์ ไม่ชี้บ่งความต้องการใดๆ มีความเงียบ ร่มรื่น แต่แฝงด้วยกฎเกณฑ์ที่ยิ่งใหญ่ จึงทำให้เราเกิดความสงบ สบาย ผ่อนคลาย และถ่อมตัว เมื่อร่างกายเราสงบผ่อนคลาย เราก็จะเกิดสติ สมาธิ จิตเราก็พร้อมที่จะถูกพัฒนา ดังนั้นพื้นที่ป่าจึงมีความศักดิ์สิทธิ์ หรือหากจะอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ ก็จะพบว่าสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ จะมีคลื่นอัลฟา ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ต่ำ มีผลต่อการพัฒนาทางสมอง ทำให้คนเกิดสมาธิ มีรูปภาพ3รูป รูปบนซ้าย เป็นไม้แผ่นสี่เหลี่ยม ยึดติดผนัง มีรูปวาดเป็นเด็กเอานิ้วชี้ปิดที่ปาก มีข้อความเขียนว่า ปิดวาจา รูปบนขวา เป็นภาพทางเดินลานปูนสองข้าง รูปบนขวาเป็นภาพทางเดินลานปูนสองข้างทาง เป็นป่า รูปด้านล่างขนาดครึ่งหน้ากระดาษ มีอาคารชั้นเดียว หลังคาทรงจั่ว มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นรอบอาคาร ด้านข้างและด้านหลัง และมีจิตใจที่สงบได้ ซึ่งในสภาพแวดล้อมแบบเมืองจะไม่มีคลื่นดังกล่าว นอกจากนี้การปฏิบัติธรรมตามสายวัดป่าของหลวงปู่ชา ยังเชื่อว่า พื้นที่ป่าเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ธรรมะ หลวงปู่ชาได้ใช้พื้นที่ป่าเป็นกลวิธีในการปฏิบัติธรรม ตามที่ได้กล่าวไว้แล้วว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด มองเข้าหาตัว ดูธรรมชาติ ธรรมชาติ ทำให้ดูแล้วรู้ตาม เครื่องหมายคำพูดปิด ดังนั้น เมื่อพื้นที่ป่าถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ประกอบกิจกรรมการปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งผลต่อการพัฒนาทางจิต พื้นที่ป่าจึงถือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกัน จากการวิเคราะห์โดยการแบ่งตามสภาพทางกายภาพออกเป็นสองลักษณะคือ วัดและป่านี้ หากวิเคราะห์โดยลึกแล้ว ก็จะพบว่า ความเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่านั้น ไม่ได้แยกว่า วัดศักดิ์สิทธิ์กว่า หรือป่าศักดิ์สิทธิ์กว่า เมื่อแบ่งเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชัดเจน และไม่ได้แยกว่าป่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบคลุม วัดเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฉพาะจุด เหมือนเช่นในกรณีอื่นๆ ที่วิเคราะห์ไว้ แต่สำหรับกรณีวัดป่า น่าจะมีความหมายว่า วัดบวกป่า และหรือป่าบวกวัด ดังนั้นในกรณีนี้จึงเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นอย่างเท่าเทียมกัน ในทั้งสองพื้นที่ แม้จะมีความแตกต่างในทางกายภาพก็ตาม จากการศึกษาและวิเคราะห์กรณีวัดป่าทั้งสองแห่งนี้ ได้พบประเด็นสำคัญในการกำหนดพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์คือ ทุกแห่งในพื้นที่ของวัดป่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าธรรมชาติ หรือพื้นที่ในอาคาร ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์เท่าเทียม สืบเนื่องมาจากปัจจัยหลักสองปัจจัยคือ 1. แนวทางในการปฏิบัติธรรมะ สมถกรรมฐาน ซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมที่เกิดขึ้นในทุกขณะ จึงทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมประกอบกิจอย่างมีสติ ในทุกพื้นที่จึงเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ และ 2. คำสอนและปฏิปทาของหลวงปู่ชานั่นเอง ซึ่งเป็นการส่องสะท้อนความเชื่อของผู้นำ คำสอนหลักที่มีผลต่อการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ประกอบด้วยหลักธรรม3ประการดังนี้ 1. ธรรมะคือธรรมชาติ หากวิเคราะห์แล้วจะพบว่า หากเราเฝ้าศึกษาธรรมชาติ เราก็จะพบกับกฎเกณฑ์ต่างๆ เช่น เกิด แก่ เจ็บ ตาย ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นความจริงแท้ยิ่งใหญ่ ที่มนุษย์ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สิ่งนี้เองที่เรียกว่าธรรมะ ดังนั้นหลวงปู่ชาจึงได้ศึกษาธรรมชาติ สิ่งนี้เองที่เรียกว่าธรรมะ ดังนั้นหลวงปู่ชาจึงได้ศึกษาธรรมะจากธรรมชาติ เรียนรู้สัจธรรมในธรรมชาติ และจากคำสอนของพระพุทธเจ้าที่กล่าวว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ใครพบธรรม ผู้นั้นพบเรา เครื่องหมายคำพูดปิด ซึ่งก็หมายถึงว่าหากเราศึกษาเฝ้าดูธรรมชาติ เราก็จะพบกับธรรมะ และหากเราพบธรรมะ เราก็จะพบกับองค์พระพุทธเจ้า ซึ่งในที่นี้น่าจะหมายถึงสัจธรรม หรือความจริงสูงสุดนั่นเอง ดังนั้น สภาพธรรมชาติของวัดป่า จึงมีลักษณะเป็นป่าบริสุทธิ์ ไม่ใช่การปรุงแต่งพื้นที่ให้มีลักษณะเหมือนป่าธรรมชาติ เพราะการปรุงแต่งมีเจตนาของมนุษย์ หากเราปรุงแต่งธรรมชาติมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งห่างจากสัจธรรมหรือความจริงสูงสุดมากขึ้นเท่านั้น 2. ไม่ยึดมั่นถือมั่น หลักธรรมนี้ทำให้อาคารไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิม หรือรูปแบบวัดไทยประเพณี ทำให้ผู้ออกแบบมีอิสระในการออกแบบมากขึ้น รูปภาพ ทางเดินลานปูน ปูนทับด้วยหิน มีต้นไม้สองข้างทาง ทางเดินขนาดกว้างประมาณ 2 เมตร ทอดยาวไปข้างหน้าประมาณ 4 เมตร แล้วยกระดับขึ้น 1 ขั้น มีลานทางเดินตัดขวางขนาด 2 เมตร แล้วยกระดับขึ้นอีก 1 ขั้น ทอดไปยังป่าเบื้องหน้า แต่ก็ไม่สุดโต่งไปทางด้านใดด้านหนึ่ง มีความพอเพียงแก่การใช้สอย คือไม่สร้างจนเต็มพื้นที่อย่างเช่นวัดในเมือง จึงเกิดอัตราส่วนอาคารต่อที่ว่างประมาณ 1:3 ตามแนวทางของพระอาจารย์มิซุโอะ คาเวสโก ในการสร้างอุโบสถวัดป่าสุนันทวนารามที่สมถะ เรียบง่าย ไม่ทำลายสภาพธรรมชาติ มีความสอดคล้องกลมกลืน และพอเพียงเหมาะสมกับบริบททั้งในด้านสภาพที่ตั้ง ภูมิอากาศ และงบประมาณ 3. สว่าง สะอาด สงบ ความสว่าง สะอาด สงบนี้เอง เป็นภาวะที่ทำให้ผู้ปฏิบัติธรรม เกิดความวางใจในพื้นที่รองรับ เมื่อเกิดการวางใจ จิตก็จะผ่อนคลาย เกิดผัสสะแห่งความสงบ กายและใจจึงพร้อมต่อการปฏิบัติธรรม พัฒนาจิต ดังนั้น การจัดการให้เกิดแบบแผนระเบียบปฏิบัติกับพื้นที่ใช้สอยต่างๆ ตลอดจนการดูแลรักษา ให้วัตถุแห่งการรองรับเหล่านี้คงอยู่ในสภาพ สว่าง สะอาด สงบ จึงถือปฏิบัติไปตามหลักธรรมนี้อย่างชัดเจน รูปภาพ ลานปูนทางเดิน ทอดยาวไปเบื้องหน้า มีต้นไม้สูงใหญ่คู่กันสองต้น ด้านข้างซ้ายและขวาของภาพเป็นสภาพป่า ด้านหลังต้นไม้ใหญ่มีอาคารชั้นเดียวทอดยาวตามขวางของภาพ